สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่เครื่อง Wii นะครับ เป็น Wii ตัวแรกนะครับ Wii ตัวแบบลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ วี ยู นะครับ Wii ธรรมดานะครับ นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีนะครับ การใส่สูตรเกมใน Emulator ครับ แตงแตงใครถามมานะครับ รอได้เลยนะครับ วันนี้แน่นอนนะครับ นะครับ ก็ผมจะเอาตัวที่เล่นกันบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นตัวของ Super Famicom นะครับ เข้าไปในนี้นะครับ มันจะมี เอ๊ะ มันเข้าไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ได้เสียบอะไรไว้ แป๊บนึงนะครับ มันไม่น่าเข้าได้ครับ ผมไม่ได้เสียบ ยู เอส บี ไว้นะครับ เดี๋ยว โอเคครับผม มันไม่มีอะไรครับ มันเข้าไม่ได้นะครับ ผมขออนุญาตออกก่อนเนาะนะครับ โอเคนะครับ วิธีการผมมาที่ตัวไฟล์ ไฟล์โกงเกมกันเลยนะครับ ตัวไฟล์โกงเกมนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าตัวชีตนั่นแหละครับผมนะครับ ชีตนะครับ ชีตที่แปลว่าโกงนะครับ นะครับ ก็หาโหลดมาครับนะครับ สไตล์ผมแน่นอนครับ หาโหลดนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ ก็เวลาผมหานะครับ ผมจะหา อ่า เป็นภาษาไทยแบบนี้ เป็นภาษาแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบนี้เลย พิมพ์ตามนี้เลยก็ได้นะครับ เอส อี Cheat นะครับ โค้ดดาวน์โหลดนะครับ นะครับ รู้สึกผมจะกดดาวน์โหลดผิด <laughs> นะครับ ต้องเป็นตัวนี้ โอเค ถูกต้องแล้วนะครับ นะครับ เราก็ดูนะครับว่าอันไหน อันนี้ อ่า อันนี้เป็น list นะครับ อันนี้ไม่น่าใช่ อ่า อันนี้หรือเปล่า นะครับ อ่า เนี่ยครับ ก็จะมีตัวเลือกให้เราขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ เราก็ดาวน์โหลดมานะครับ อ่า อันนี้ อันนี้มีไฟล์ อันนี้มีไฟล์ให้โหลดเลยนะครับ มีไฟล์ให้โหลดเลย ก็เข้าไปโหลดได้เลยครับ อ่า นี่ครับ เป็น มีไฟล์มาเลยนะครับ พอเราดาวน์โหลดแล้วนะครับ ปุ๊บ เราก็ อันนี้ผมโหลดไปแล้วนะ นะครับ ผมขออนุญาตผ่านตรงนี้เลยนะครับ ผมก็จะมีอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดนี่นะครับ ผมก็ อ่า นี่ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ได้ไฟล์แบบนี้มานะครับ เราก็เอาแฟลชไดรฟ์นะครับ หรือฮาร์ดดิสก์นะครับ เสียบเลยครับผม เสียบเลยนะครับ อ่า ในตัวแฟลชไดรฟ์นะครับ หรือฮาร์ดดิสก์นะครับ ต้องมี ต้องมีตัวโปรแกรมของตัวเกมเก่าที่เราจะใช้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ผมลงไว้นะครับ เป็นของ Famicom ครับ กับ Super นะครับ ตอนนี้เรากรณีนี้เราจะใช้ของ Super นะครับ เรากดเข้าไปดูครับ นะครับ ก็จะมีตัว ROM ครับ อ่า นี่ผมลง Casper ไว้นะครับ แล้วก็จะมีตัวชีตนะครับ แต่จริงๆตัวชีตมันจะไม่ บางตัวก็จะไม่มีมาให้นะครับ บางตัวก็จะมีมาให้นะครับ แล้วแต่นะครับ คราวนี้ คราวนี้ผมไม่มีให้ ผมก็เอามาทั้ง ทั้ง ทั้งโฟลเดอร์เลยนะครับ เดี๋ยวเข้าดูในโฟลเดอร์ก่อนมีอะไรบ้าง เพียบเลยนะครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ อ่ะ อย่างเมื่อกี้ผมมี Casper อยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะมาดูเกม Casper มี Casper ไหมวะ Casper Casper ภาษาอังกฤษสะกดไง โอเคนะครับนะเยอะแยะเลยนะครับ ผมว่ามันมีแต่ผมมองไม่เห็นนะครับเอาว่าผม copy มาแล้วกันนะครับ นะครับ อ่า copy ปึ๊บ เอามาใส่ในแฟลชไดรฟ์ครับ ที่เป็นห้องของ Emulator Super นะครับ มันก็จะลงมาแล้วครับ เดี๋ยวรอมาก่อนนะครับ ผมขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อนนะครับ อ่า ได้ดูง่ายๆนะครับ จะเต็มแล้วนะครับ รออดอดใจรอนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อ่า เรามีตัวชีตนะครับหรือตัวโกงเกมอยู่ในแฟลชไดรฟ์แล้วนะครับ เราก็เอามาเสียบกับตัวเครื่องครับ อ่า ผมเสียบกับตัวช่อง ยู เอส บี ในตัวเครื่อง Wii เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ เข้าโปรแกรมครับ Emulator ของตัวนี้ครับ เราต้องเข้าไปกำหนดค่าก่อนนะครับ ยังไม่ต้องเข้าเกมนะครับ ให้เข้าไปกำหนดค่าก่อนนะครับ ไปเช็คค่าอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ผมขออนุญาตอีกทีนะครับ มาที่ setting ก่อนนะครับ แล้วมาที่ Red Zone อ่า นะครับ เพราะบางตัวเนี่ย เราต้องให้มันรันจาก ยู เอส บี เท่านั้นนะครับ นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เราตั้งให้มันเป็น ยู เอส บี มันเป็น ยู เอส บี อยู่แล้วนะครับ เป็น ยู เอส บี อยู่แล้วนะครับ มันก็จะบอกว่าไฟล์นี้โหลดจากไหนนะครับ โหลดมาจากห้องนี้นะครับ ไฟล์ อ่า ห้องตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะบอกโหลดชีตนะครับ ชีตว่าจะเป็นโหลดมาจากไหนนะครับ นี่โหลดมาจากห้องชีตเลยนะครับ เมื่อเราตรงนี้แล้วนะครับ เราแก้ไขตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าหากว่าใครไม่ไม่เป็นตัวนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปกดเปลี่ยนได้นะครับ นะครับ เข้าไปครับสามารถพิมพ์ได้นะครับ อาจจะเป็นห้องอื่นที่เรากำหนดเอาไว้ขึ้นมานะครับ เมื่อเรากำหนดเรียบร้อยแล้วครับ back ไปอีกครั้งครับ back ไปอีกครั้งครับ เข้าไปที่ตัวเกมครับ อย่างเราจะต้องการเล่น Casper นะครับ เข้าไปที่ Casper ครับ แล้วกดรูปนะครับ ตัว home ไปทีครับ คือรูปบ้านนั่นแหละครับ นะครับ มาที่ setting ครับ มาที่ชีตครับ อ่า มันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ เครื่องบางเครื่องนะครับ อาจจะไม่เจอตัวนี้นะครับ อาจจะมีการเด้งออกขึ้น อ่า file not error หรือประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่เข้านะครับ นะครับ เพราะว่าจริงๆ เครื่องผมมันเคยเล่นอยู่แล้วไง เครื่องมันเลยจำไว้นะครับ แต่บางเครื่องหาทำใหม่ๆเนี่ย บางทีอาจไม่จำนะครับ ฉะนั้นเราเสียบไปแล้วนะครับ ให้ปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับ นะครับ อย่างตัวนี้เราผมจำมาจำเครื่องมาจำไปแล้วนะครับ ผมก็ อ่า อะไรบ้างล่ะ เลือด Infinity อ่า item เยอะแยะเลย แล้วก็เปิด on มาเลยนะครับ Infinity อะไรไม่รู้ <laughs> ไม่เคยเล่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดเรา on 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 หมดเลยนะครับ เปลี่ยนเป็น on หมดเลยนะครับ เราก็กด back ครับ แล้วก็กดโค้ดครับ นะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูกันครับว่าเลือดเราจะลดไหม นะครับ อันนี้ผมเสียบจอยแล้วนะครับ นะครับ เป็นจอย จอยคลาสสิกนะครับ เป็นจอยคลาสสิกนะครับ นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ซุปเปอร์จะต้องใช้จอยคลาสสิกเล่นนะครับ ผมเข้าเกมเลยแล้วกันนะครับ อ่า ไปแล้วนะครับ ดูว่าเลือดมันลดไหมนะครับ เลือดของแคปเปอร์จะอยู่ตัวด้านล่างนะครับ จุดด้านล่างนะครับ ส่วนที่เป็น ที่เป็นเนี่ย เนี่ย นี่คือ นี่คือพลังเลือดของ ของเลือดเขานะครับ อ่า นี่คือตัวเลือด เลือดของเขานะครับ นะครับ เราก็มาดูว่ามันจะมีศัตรูให้เรา ให้เราเจอไหมอะ นะฮะ มีแล้วครับ ปีศาจหนังสือ น่ากลัวตรงไหนเนี่ย หนังสือเนี่ย นะครับ นี่ครับ ผมวิ่งไปชนมาเลยนะครับ ยังไม่เป็นอะไรเลยนะครับ เลือดไม่ลดนะครับ นะครับ ก็ นะครับ วิ่งหนังสือนะครับ เลือดไม่ลดเลยนะครับ มันซูมันไม่ ตูมันไม่ค่อยสนใจผมเลยอะ นะครับ เลือดไม่ลดครับ ปล่อยให้มันวิ่งชนยังไงมันก็ไม่ลดนะครับ นะครับ ไปดูห้องอื่นนะครับ ว่ามันจะมีผีอีกไหมอ่ะ มันไม่มีอ่ะ แล้วมันจะไปไม่ได้ แล้วตกลงสู้ยังไง <laughs> นะครับ ก็ทีนี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงก็มีรายการอะไรอย่างอื่นนะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ ก็ยังไงขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ